เสียงผู้กดขอพูด
เสียเปิด
ผู้กดขอพูดเอง
เดี๋ยวคนเดินผ่านนะคุณ
เป็นตามใจแล้วดูเสียงผู้กดขอพูด
ขออนุญาตเด็ดบินครับสุดหรอ
แน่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 
สู้จนไม่เหลืออะไร
ใครเปิดใครเปิด
ใครเปิดดูดิ แลฟฟี่ไอ้สัตว์
ตัดผมไม่ได้เลยเมื่อกี้ผมอยู่นอกยังไม่มีเพลงเลย
เด็กมันยั่วเลยลูก
เอาอีกแล้วเพลงนี้
อะไรวะ
ใครเปิดวะเนี่ย
ไอเปิดวะ ไอเซมโปนไม่ละมึงไอสัตว์
พูดอะพี่พูดปุ๊บเสียงเพลงหาย พี่พูดปุ๊บเสียงเพลงหายนะ
มึงอะมึงไอโจรมึงบอกมึงจะเปิด
ขอถามความรู้สึกสู้กับซอมบี้หน่อยครับผม
ความรู้สึกซอมบี้
หมอฉีดยาหน่อยหมอ
ขอความรู้สึกกับซอมบี้หน่อยครับเมื่อกี้เนี่ยครับ
ไม่ไหวลุงไม่ไหวเอาจริง
ลุงบอกว่าถ้าจะมาเยอะขนาดนั้นอ่ะฆ่าผมเถอะ เยอะจับ
สนุก
มากับเทนทูปูซาน
ลุงติดต่อพุ่มกับทาโก้ได้ไหมให้เขามาสู้ฝูงซอมบี้ดูพุ่มกับทาโก้อะ น่าจะชอบอะไรโนเนียเนปาลแบบเนี้ย
หมอ
เรียกลุงเปลี่ยนแก๊งเป็นซาวไซแล้วว่ะ
ผมไปคุยกับทาโก้มาเมื่อวานเว้ยเขาบอกว่าจะให้ ลูกซองอ่ะมี damage เว้ย
เฮ้ยน่าสนใจ
ดีครับลุงดีครับลุง
เขาบอกมานะ ทาโก้บอกมา
เอาใช้ JK อย่างเดียวใช่
เยี่ยมเลยจาน
JK อย่างเดียว
ใช่
ถ้ามี damage นี่สุดยอด
น่าจะยิงซอมบี้เมื่อกี้ได้อยู่
ลุงครับลุงโอ้โหแต่เมื่อกี้แม่งกูมาอย่างกับ Train to Busan
เมื่อกี้ยิงไปกระสุนไม่พอมึงเชื่อกูดิ
ผมอยู่กับพี่โจนอ่ะหลังรถอ่ะช่วยกันยิง
เมทที่ทาโก้จะให้มานี่เท่าไหร่ลุงหนึ่งหรือเปล่า
ดึกครับประมาณดึก 1 2 1 2
โอ้โห ก็ยังมีดีกว่าครับจาน
หมอช่วยหน่อย
แต่มันก็ยังดีหรือเปล่าครับแล้วมันก็ยังดีหรือเปล่า
ไม่คือ1 2 1 2
ประมาณ
คือกระสุน
ประมาณ3 3
สักห้าได้ไหม
2 1 3 2 1ประมาณเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันขึ้นอยู่กับทาโก้ดิผมจะไปรู้ไหมเนี่ย
สามผมว่าโอเคแล้วสาม
ไม่รู้
ใครเปิด
กูจะตัดลิ้นมึง
ผมไปคุยกับทาโก้มาไงประเด็นอะไม่รู้เรื่องเขาบอก
ให้ทาโก้มาสู้กับฝูงซอมบี้ดูลุงแบบโนเนียเนปาลแบบเนี้ย เปล่าล้วนๆยังทำอะไรไม่ได้เลย
กินเหล้าหรือเปล่า
กินเหล้าอีกแล้ว
แต่เมื่อกี้มันแบบเหมือนเราเป็นของลดราคาแล้วเขา
หมอฉีดยาหน่อยครับหมอ
เราโดนกดอีกเราโดนกดไม่ผมเอางี้ดีกว่าทุกคน ผมมาเล่นในหลายมุมมองเว้ยนึกภาพออกไหมเราก็เล่นผมก็มองในมุมมองของตำรวจด้วยเราก็มุมมองของฝั่งเราด้วยนึกภาพออกไหมฮะกระสุนของตำรวจมีจำกัดอยู่แล้ว นึกภาพออกไหมคือเราไม่ได้มุมมองที่ฝ่ายโจรจะชนะนะเว้ยตำรวจต้องเก่งกว่า พร้อมจะรับสถานการณ์แบบนี้ได้นอกนั้นมันก็ต้องขึ้นอยู่กลยุทธ์ของเขาแล้วนะครับต่อให้ยิงล้มมี damage แต่ damage มันไม่ได้เยอะ นะครับแต่มันก็ยังมี damage อยู่
แท็กซี่
หมอครับ ผมจะสัญญากรรม
ตำรวจเมืองเราอ่ะเอาแค่ตำรวจเมืองผมอ่ะ โดนทุกรูปแบบนะจริงๆ คนที่ควรสงสารน่ะ ควรเป็นตำรวจด้วยซ้ำตำรวจผมมาโดนทุกอย่างโดนไอ้บ๊อบเอาคาตีนโดนแก๊งสก๊อตคาตีนเอาง่ายว่าเป็นรองต้นตีนให้ประเทศเลยหลายๆแก๊งเอาตำรวจคาตีนเอาตำรวจแบบ กักขังหมดอะนึกภาพออกไหมฮะตำรวจเสื้อผมอะไหนจะปล่อยให้เล่นอีกพลาดนิดเดียวโดนด่าอีกนี่สงสารเขาเถอะ จริงๆสงสารตำรวจเมืองผมเถอะถือว่าผมขอแหละจริงๆครับ ถือว่าผมขอแหละ ตำรวจเมืองผมต้องอดทนนะเว้ยยิงยางนะมึงยิงยาง4 ล้อนะดีนะกูไม่ตั้งกฎมาว่าขี่จักรยานอยู่ต้องยิงจักรยาน2 ล้อด้วยไอ้สัตว์ เหี้ย คือตำรวจเมืองผมอ่ะคือเขาไม่ได้เล่นเอาชนะหรอกเอาจริงๆแล้วอ่ะมันก็มีบางคนมันก็อาจจะมีอ่ะแต่ส่วนใหญ่อ่ะคือไอ้แรปมันก็จะคุมตลอดนึกภาพออกไหมฮะ คือตำรวจเมืองผมเขาปล่อยให้เล่นแล้วเราก็ต้องสารตำรวจด้วยนะครับ เคด้วยไหมเคไม่หรอกครับใจจริงมันก็มีบ้างแต่ก็ไม่หรอกเอาพูดว่าไม่แล้วกันเดี๋ยวไปใส่ไลท์น้องมัน อารมณ์ณตอนนั้นดีกว่าครับอารมณ์ณตอนนั้นดีกว่าครับ แต่เราพูดถึงอารมณ์ณตอนนั้น ลองไม่เอาไม่รู้แล้วกันโอเคป่ะ ไม่รู้แล้วกัน เอ้าไอ้เฮียรถผมหายไปไหนอะ
เขาปล่อย
เอ้าไอ้เฮีย
มาไม่เจอแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้ลองรถเหรอ
5 นาทีไม่ต่อยังหรือยังไม่ต่อ
เฮ้ยใครขโมยรถกูอะ
แล้วใครทำอ่ะใครอุ้มอ่ะรู้ป่ะ
ไม่รู้เลยครับ
จำได้ป่ะ
จำไม่ได้เลยเขาแต่ง
มี
ปิดหน้าปิดตา
อ๋ออยู่นี่ เอ้า อยู่ไหนวะ
แล้วเขาแต่งตัวไงอ่ะไม่บอก ไปลงบันทึกประจำวันไม่ได้ไป
เขาแต่ง
อ๋อเฮียตกใจ เอาไปใช่รถกู
ล็อกหมดลุงเฉยเช็คหมดแล้วล็อกครับ
รถกูอยู่นี่เฮียตกใจสัตว์
ลุงไปส่งได้ไหม
ไม่ผมยังไม่ว่างเลย
อ๋อโอเค
ใช่เดี๋ยวคุยเนี่ยดูหมออยู่เนี่ย
เอาลุงเป็นหมอดูเหรอช่วงนี้
ไม่ใช่ดูหมอเขาทำอะไรกันไม่รู้กันนะฟังเฮ้ยทำไมรถขยับไม่ได้อะ
ติดไอ้นั่นลุงมันติดไอ้ที่จอจักรยานอะ
ลงไม่ได้ด้วย ลงไม่ได้
แล้วติดแล้วเดี๋ยวเฉยพักให้ไหม
ไม่ได้แล้ว
พี่ดูเห็นไหมนี่
ไอ้รถเป็นเชี่ยอะไรอะรถเป็นเชี่ยอะไรอะ เอ้า เชี่ยอะไรอะอะไรอะ เอ้าเอ้า
นี่ไง นี่ไงไม่ตีควอนตัม
ตีคนต้อง
เห็นเขาไหมเห็น
ไม่เห็นว่ะ
ไอ้เชี่ยรถผม
รถทับตาย
ไม่รถผมเป็นเชี่ยอะไรไม่รู้ว่า
511ครับ500
เนี่ยดูดิไอ้เชี่ย
ผีสิง
อีหยังวะเนี่ย
เอ้า มันไม่ได้เป็นไรไม่ใช่หรอ
ก็รถมันก็อยู่เฉย
เออ
เฮ้ย
ไปไหวไหมครับ
ใส่บินเลยครับไม่ผมเห็นรถมันขยับแล้วมันชนผมตายอ่ะ
ใครจะทำล่ะไม่มีใครทำแต่ลุงเนี่ยมันก็ปกติอ่ะ
ลองขึ้นใหม่ดูครับ
เข็นไม่ได้ด้วยเขาเข็นแล้วรถไม่ไปแล้วรถบัก
ถ้าเกิดเขาขึ้นแล้วรถเด้งก็แปลว่าตัวเขาบักอ่ะ
เฮ้ยนี่เขาเข็นไปอยู่เข็นไปอยู่
โอ้ เอ้า เชี่ยรถมันขยับเองอ่ะผมว่าไม่เห็นหรอ
เห็นครับผมว่าเริ่มไม่ใช่ละ
เมกะทอนหรือเปล่าคันนี้ ออปติมัสหรือเปล่าจะแปลงร่างแล้ว
อ้าวได้นะไอสัตว์ให้กูขับได้ไอ้เหี้ยเนี่ย สัตว์ได้นะมึงไอ้เหี้ย
ไม่ได้บ่นเราใช่ไหม
ไม่เขาน่าจะทะเลาะกันรถอะตอนเนี้ย
เขาไม่ได้บ่นเราใช่ไหม
ครับเลยมาหาลุง
ไม่ได้เมื่อกี้เรานั่งข้างเขาจะไม่ได้เลย ไปส่งเขาหน่อยไปได้ปะ
ลองแป๊บนึง ลองไปเป็นคนเอ้เนี่ยได้แล้วได้ปะ
ไม่ได้ขับไม่ได้อยู่เฉยๆอยู่นิ่งเลย
ได้ผมครับ
อ่า
อะไรอ่ะ เหี้ยหลอนจริงแล้วเนี่ยไอสัตว์ ขับไม่ได้เนี่ย ขับได้แล้ว อะไรเนี่ยขับเองเฉยอะไรเนี่ยเอ้า ลอง warp หนึ่งทีดิโอเค เอาไอ้เชี่ยกู warp ยังไม่ได้เลย เอาไอ้เชี่ยหายเองเอา เฮ้ย เอาไอ้เหี้ย เฮ้ย
ผีมาโกโก้กลวง